สวัสดีครับ พบกับ LoYuch นะครับ วันนี้เรามาแนะนำ deck Absolute นะครับ เป็น deck ของบล็อก BSC 39 นะครับ เป็น แรคนาเรีย ร็อคเวลนะครับ โอเคครับ ก็ deck นี้จะเป็น deck สายลุกตีลุกตีนะครับ ก็ จะเป็นแบบ ตีเรื่อยๆ จับเขานอนแล้วก็เตะขึ้นมือนะครับ ก็เริ่มกันเลย เริ่มที่แรคนาเรีย ร็อคเวลสายPrivate Wear นะครับ ก็ เอฟเฟกต์ Mirage นะครับถ้าเกิดเราแปะ Mirage ไว้ Absolute ตีจะเตะ สปิริตฝั่งข้าม cost ต่ำกว่าตัวสปิริตที่ตีกลับเข้าใต้กองนะครับ นี่เอฟเฟกต์แรกเลยก็เก่งแล้ว สมมติเอาตัวใหญ่ตีก็ โดนเลยใช่เขา cost ต่ำกว่าเรา เอฟเฟกต์เวล2เวล1 2 3นะครับ เมื่ออัญเชิญ สปิริต ที่เวลต่ำกว่า2ทั้งหมดนะครับ จับนอน แล้วก็ show up นะครับ แล้วก็ show up เป็นตัวใหญ่ ตัวใหญ่บอกว่า เอา Call Void 2เม็ดนะครับ วางที่สปิริต Absolute ของเรา3ตัวนะครับ ได้ call 6เม็ด แล้วก็ถ้าเกิด show up มานะครับ จับสปิริตที่วางนอนทั้งหมดไปใต้กองนะครับ นี่แหละทำให้ deck ของเรานะครับ แบบไม่มีตัวฝั่งข้ามมีตัวกันเลย เพราะว่า ร่าง private ก็จับนอนแล้ว ร่าง stage ลงมา จาก show up ก็ทับจับไปใต้กองหมดเลย และเอฟเฟกที่ทำให้เก่งคือ เมื่อโจมตีนะครับ สามารถลุก Absolute ตัวไหนก็ได้ 2 ตัวก็ ลุกตัวเองก็ได้ 2 ตัว โอเค ก็ทำให้แบบ มี wave ทำให้ wave ตีได้นะครับ ต่อมา คารอนพรนะครับ Mirage Set นะครับ แต่ละ step ที่ Absolute อัญเชิญมานะครับ จะได้ Call Void บางบนที่สปิริตนั้นนะครับ ก็เป็นข้อศูนย์ที่เก่งเลยครับ แล้วก็ show up เป็น ข้อ 3 นะครับ บอกว่าเมื่อลงเปิด top deck 2ใบ เอา Absolute ขึ้นมือ 1 ใบที่เหลือทิ้งนะครับ นี่แหละครับ combo ก็ข้อ0 show up ตามด้วย เดี๋ยววันทีนะครับ ก็ ลงมาง่ายๆเลยครับ จ่าย3ลด1ได้ Call Void 1เม็ดวางที่ trash นะครับ เทคที่อีกเก่งหนึ่งที่เก่งนะครับแฟลตครับ1ครั้งต่อ turn Absolute cost 5ขึ้นไป จับตั้งครับ แล้วก็บวก 5,000 ก็คือ สมมุตินอนกันหมดเลย เฮ้ย ไม่มีตัวกันทำไง แฟตครับ จับตัวนี้ตั้ง หรือแลกนาเรียนล็อกเวลนะครับ จับตั้งได้2ตัวเลย ตั้งขึ้นมา เฮ้ย ป้องกันได้ อย่างเงี้ยครับ ต่อไปก็เป็นฟงนีน่านะครับ ฟงนีน่านี้บอกว่า มิลาดนะครับ บอกว่า ใน turn เรานะครับ main step นะครับ เราก็ ทิ้ง Absolute 1ใบแล้วก็จั่ว1นะครับ show up นะครับ แล้วก็ show up เป็นนี่นะครับ ใบเก่งของเรา ฟงนีน่านะครับ เซงโงคุนะครับ เหตุผลที่ใส่เหรอครับ ง่ายๆเลยครับ ใน Attack Step ของเรานะครับ เมื่อ Diva ของเราโจมตีครับ จับนอน1ตัว แล้วก็เมื่อ Diva เราทำ life ฝั่งข้ามเสียหายนะครับ จะทำให้จะเอา1 life ไป trash ได้นะครับ ก็ สมมติเราตี wave หลายๆ wave เนี่ยครับ เราก็ทำให้ cut life ได้อีกนะครับ ก็คือ หลายๆเลย คุณลาล่าครับใส่เพื่ออะไร เพื่อจั่วครับ มือน้อยกว่า แล้วก็จั่วได้อีก2ใบ แถมมิลาด ก็ถือเป็นการ์ดกันได้ดีครับ สำหรับเจอ deck ตั้ง ก็ได้ call 1เม็ดนะครับ ส่วนใบกันเป็นเบิร์ดนะครับ เบิร์ดใช้เป็น โซริอัสเอเพนตากอนนะครับ เหตุผลที่ใส่เหรอครับ ง่ายเลยครับ รอบแรกเลย อัญเชิญไม่จ่าย cost ถ้าเกิดเรา life ต่ำกว่า3นะครับ เอา core บนสปิริตฝั่งข้าม1เม็ดไปวอยเลยครับ แรงมาก แล้วก็เมื่ออัญเชิญนะครับ เตะฝั่งข้ามที่เป็นตัวนอนฝั่งข้ามไปใต้กองครับ แล้วก็เมื่อตีครับ สามารถ อัญเชิญ spirit card Absolute 1ใบ ใน trash นะครับ โดยไม่จ่าย cost หรือไปแปะมิลาเซตได้ครับ1ครั้งต่อ turn นะครับ เพราะฉะนั้น เก่งมากเลย ส่วนอันนี้ ที่เราใช้กันบ่อยๆ เพราะว่าอะไร เมื่อฝั่งข้ามอัญเชิญลงมา จับถอดคอ2เม็ด เมื่ออัญเชิญนะครับ ถอดคอ2เม็ด แค่นั้นเลย2ตัว ไป reserve นะครับ แล้วก็ เมื่อโจมตีจั่ว1จั่วใต้กอง1ใบ แล้วก็1 turn 1ครั้ง ทิ้งมือฝั่งข้าม1ใบ ใบกันนะครับ ก็จะเป็น Diamond Wall Bird Wall 2ใบ คุกเข่าครับ แล้วก็ Nexus ก็จะเป็นลิลลี่นะครับ แล้วก็ เซงโงคุเฟส main stage นะครับ เพราะว่าที่ใส่แบบนี้เพราะว่า จะทำให้เราสามารถวนของได้นะครับ เวลาลงตัว ก็ เวลาเล่นก็ เราก็จะลงพวก นี้ก่อนนะครับเป็นประเภทพวกตัวคอสต่ำๆนะครับ แกงคอสต่ำก็จะมี แกงเนี้ยครับ แกงนะเขาเก็บก่อนชึบ แกงคอสนี้แกงนี้ เพราะว่า เป็นแก๊งที่สามารถต่อยอดได้โดยเฉพาะใบนี้ทำให้เราได้คอ เพิ่มได้ แล้วก็ถ้าเกิดเราอยากได้ของก็ฟงนี้หน้าไปแปะเป็นมิลาดนะครับเพื่อทิ้ง1ใบจั่ว1ได้ แล้วเราเริ่มวางบอร์ดได้แล้วก็ใช้ แรคนาเรียล็อกเวลเป็นตัวปั๊มคอครับ ส่วนช่วงท้ายเกมเราก็ใช้อันนี้เป็น burst โซดิอัสเอเพนดากอนเป็น burst นะครับไว้สำหรับไปถอดคอเขา แล้วก็ปิดเกมแล้วก็ใช้ เป็นฟงนีน่ามาช่วยปิดเกมนะครับลูกตีลูกตีไปเรื่อยๆแล้วก็ฟงนีน่า ช่วยในการจับเขานอนเพื่อ จับเขานอนแล้วเราก็ เข้าไลน์แล้วก็ตีเลยครับชนะได้ โอเคครับเท่านี้แหละครับเด็คนี้ Absolute ก็จะเป็นวันนี้นะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม บ๊ายบาย